ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะวันนี้นะครับเรามาอยู่กับช่อง KG กันอีกแล้วเช่นเคย ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะเราจะมารีวิว TV WEREWOLF ตัว 1%จากตู้ Backroom Special Event นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่งมีน้องๆขอมานะครับท่านผู้ชมนะว่าจะให้ผมเนี่ยนะครับรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะTV WEREWOLF นั่นแหละนะผมก็เลยจัดคลิปนี้ให้น้องเขาเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าทางด้านของ TV WEREWOLF ตัว 1% ของ Backroom Special Event นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ และแน่นอนครับว่าตัวนี้นะครับจะหาได้จากตู้ Backroom Special Event อย่างแน่นอนนะครับนะ ซึ่งตัวนี้นะครับนะโอกาสของมันออกอยู่ที่ 1% เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะซึ่งบอกเลยว่าหายากมากๆเลยนะ 1% เลยเนี่ยก็นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะและตัวนี้เนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมนะจะมี passive skill พิเศษติดตัวนั่นก็คือ ติดพิษเป็นจำนวน 20% ของ damage หลักเป็นจำนวน 5 วินั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับนะท่านผู้ชมนะทำ damage อยู่ที่ 100 damage นะครับซึ่งมันจะติดพิษเป็นจำนวน 20 damage เป็นเวลา 5 วินั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่งงกันใช่ไหม แล้วตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะแน่นอนครับว่าผมเนี่ยนะครับดวงไม่ถึงนะผมเลยทำการไปยืมจากน้องคนดีคนเดิมที่ให้ผมยืม 0.1% มานั่นเองนะครับนั่นก็คือคนคนนี้เลยนั่นเองนะครับก็ต้องขอบคุณน้องเขามากเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรากลับมาของเรากันต่อดีกว่านะท่านผู้ชมนะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะอย่างที่ว่าไปครับพูดไปท่านผู้ชมก็คงนึกไม่ออกนะครับว่าตัวนี้มันจะดีหรือเปล่านั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวในเกมแบบสดๆเลยนั่นเองครับนะตัวนี้ไม่มี buff อะไรเลยเป็นตัวโล่งๆเปล่าๆเลยนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะสำหรับเจ้าท่าหน้าของ TV WEREWOLF นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย เอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ สำหรับเจ้าท่าของ TV WEREWOLF ของเราค่าวางจะอยู่ที่ 1,200 ถ้วนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะโอเคผมจะวางไว้สักประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับนี่วางตรงนี้เลยนะ โมเดลเท่ใช้ได้เลยนะครับทำไปเล่นไปอย่าดูถูกนะตัวเนี้ยโมเดลเท่นะผมชอบนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์การโจมตีของเขากันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คกราฟิกก่อนนะเดี๋ยวเช็คกราฟิกก่อนว่าเปิดเต็มหรือยังกราฟิกเปิดเต็มแล้วครับท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์การโจมตีของเขากันใหม่เลยดีกว่านะ ดูเหมือนว่าเอฟเฟกต์การโจมตีของเขาก็เท่ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู stat กันบ้างดีกว่านะครับ damage ของเขาจะอยู่ที่ 800 ระยะอยู่ที่ 12 2.2 วิตี1ที่อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 1,600 แล้วขายได้ 600 นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะนี่สำหรับเจ้าทางด้านของ TV WEREWOLF ของเรานะครับนะ ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวต้นเกมที่ดีแล้วนะอย่าลืมนะครับว่าเขามี passive นั่นก็คือติดพิษเป็นจำนวน 20% ของ damage หลักนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นจำนวนที่ติดพิษไว้ให้ด้านบนมุมซ้ายบนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับ ก็นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะอย่างที่ว่าไปนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีขั้นที่2ของเขากันเลยดีกว่านะครับนะของเจ้าทางด้านของ TV WEREWOLF นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะซึ่งขั้นที่2เขาเนี่ยนะครับ damage จะอยู่ที่ 1,000 ระยะอยู่ที่ 13 2.1 วิธี1ที่อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 2,500 แล้วขายได้ 800 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะนี้สำหรับเจ้าทางด้านของ TV WEREWOLF ของเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะนี่โอ้ยท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ควันสีเขียวๆนะครับเป็นการแสดงว่ามันติดพิษนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นไงยังมีเอฟเฟกต์เขียวๆให้เราเห็นนะครับเนี่ย ตัวนี้ผมว่าผมชอบโมเดลตัวนี้มากเลยเท่จังเลยเดี๋ยวเรามาดู stat ขั้นที่3กันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะของเจ้า TV WEREWOLF นั่นเองเนาะปุ๊บอัปเกรดเข้าไปเลย damage จะอยู่ที่ 1,400 ระยะอยู่ที่ 14 2 วิตี1ที่ขายได้ 1,250 นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าทางด้านของ TV WEREWOLF นั่นเองนะถือว่าตัวนี้สำหรับผมก็ ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าไม่ได้โหดนะก็เอาไว้ต้นเกมนะครับเพราะว่าต้นเกมมันแบบว่าเอาไว้ติดพิษไงอะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับผมว่าผู้เล่นใหม่ก็น่าจะมีตัวนี้นะครับเอาไว้ต้นเกมเล่นแทนได้นั่นเองนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ดีที่สุดแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้นะครับนะถามว่าตัวนี้ควรมีไหมผมก็ว่าจะมีหรือไม่มีก็ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ก็นั่นแหละนะครับสำหรับเจ้าท่าหน้าของ TV WEREWOLF นั่นเองนะแต่ว่ามีไว้ก็ดีกว่าอยู่แล้วนะโอเคครับอย่าเพิ่งคิดนะว่ามันจะรีวิวจบแล้วนี่เรายังมี DJ TV Man อยู่เดี๋ยวเรามาดู damage เต็มของเขาก็ดีกว่าเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะซึ่ง damage เต็มของเจ้า TV WEREWOLF เนี่ยนะครับนะดูเหมือนว่า damage ของมันนะครับจะอยู่ที่ 1,820 นั่นเองนะครับนะถ้ามี DJ TV Man buff ให้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ตัวนี้หน่อยครับนะเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าท่าของ TV WEREWOLF นะครับว่าตัวนี้ควรมีหรือเปล่าควรหาหรือเปล่าควรสุ่มหรือเปล่าหรือว่าควรซื้อหรือเปล่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปในล็อบบี้เลยดีกว่าเลยครับนะไปท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลย เอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับเรามาอยู่กับช่วงสรุป time มาที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาสรุปทางด้านของเจ้า TV WEREWOLF กันก่อนเลยดีกว่านั่นเองนะครับนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับนะมี damage ตอนอัพตันอยู่ที่ 1,400 ระยะอยู่ที่ 14 2 วิที่1ที DPS ของมันอยู่ที่ 700 นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับมี passive พิเศษนั่นก็คือติดพิษเป็นจำนวน 20% ของ damage หลักเป็นจำนวน 5 วินั่นเองนะครับนะซึ่งตัวนี้หาได้จากตู้ Backroom Special Event เลยนั่นเองนะครับนะโอกาสอยู่ที่ 1% โอ้โหเกลือไม่เป็นไรครับเข้าใจได้อยู่แล้วช่องนี้มันเกลือนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะของเจ้า TV WEREWOLF ตัวนี้ผมให้สักประมาณ 8.5 เต็ม 10 แล้วกันนะครับมันไม่ได้ดีมากแต่สำหรับ 1% ได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ถ้า2ตัวนี้มาเทียบกันระหว่าง TV WEREWOLF กับ Chemist TV ตัวไหนจะดีกว่ากัน ตรงนี้ตอบไปเลยครับว่า TV WEREWOLF ดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่า cooldown โจมตีของ Chemist TV จะเร็วกว่า แต่ว่าเรื่อง damage กับเรื่องพิษที่มันติดใส่ศัตรูเนี่ยนะครับ TV WEREWOLF กินขาดเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เลยขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่า TV WEREWOLF เนี่ยมันดีกว่ามากๆเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าทางหน้าของ TV WEREWOLF นั่นเองนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวไอ้พวกตัวกีกี้ต่อนั่นเองนะครับนะแล้วหรือไม่ก็มาทำคลิป solo Nightmare เลยแหละนะครับรอดูกันได้เลยนะก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ